สวัสดีครับแล้วก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงนี้นะเกมก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เล็กน้อยนะโอเคเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ พวกแพ็คอันนี้ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับ มีแพ็คเจ้าพาราซอร์แล้วก็นี่เลย ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ พวก gyrosphere เนี่ยมันมาอยู่ในแพ็คประจำวันแล้วอะดูสิ อันแรกก็เป็นแพ็คเจ้าพาราซอร์นะต้อง ขี่ gyrosphere ไปต่อสู้นะครับ ถ้าชนะ ก็จะได้เจ้าพวกนี้มาเนาะ โอเค สำหรับเจ้าพาราซอร์นี้ เล่นได้ฟรีๆ ส่วนเจ้าทีเล็กต้องใช้เงินเขียวในการสู้นะเดี๋ยวเราก็ใช้ เล่นแพ็คนี้เลยละกันนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะตัวแรกเราก็เลือกเจ้าสไปโนแรปเตอร์นะครับตัวที่2ก็เอานก เพเลละกันเนาะ นกเพเลน่าจะโอเคกว่า ตัวที่3อ้าวก็ต้องแรปเตอร์ดิอย่างเงี้ย ถ้าเอานกอีกทีมันก็จะนกมากเกินเอาแรปเตอร์แล้วกันนะ อินโดแรปเตอร์ ตัวที่4ก็ควรจะต้องเป็นเจ้านกสโมโนดอนเนี่ยแหละเนาะ เลือดเยอะดีพลังโจมตีก็สูงด้วยน่าจะเหมาะสม โอเคตัวที่5ก็ต้องเป็นก๊อกโก้แหละเอาครึ่งบกครึ่งน้ำไปบ้างแล้วกันเนาะไม่งั้นจะมีแต่นกกับ ตัวกินเนื้อ ต้องสู้5รอบนะครับรอบแรก จะไหวไหม ไป เราก็ใช้สไปโนแรปเตอร์ก่อนเลยเนาะตัวแรก แล้วก็นก แล้วก็อินโดแรปเตอร์ปิดท้าย เราจะมีคู่ต่อสู้เราจะมีตัวของเราเนี่ยแค่5ตัวเท่านั้นนะจะต้องสู้กับคู่ต่อสู้5รอบ แล้วก็ อินโดแรปเตอร์ปิดท้ายโอเค น่าจะ ได้อยู่มา เราชนะทางนะเราตีก่อนเลยแต้มแรกไปนอน นอนซะเรียบร้อย เดี๋ยวต้องปรับความเร็วโอเค ตัวที่2นะครับเจ้าดิปโปของเขา มี2แต้ม เอาไงดีอะ เปลี่ยนนกแล้วกันเนาะ แล้วก็เสี่ยงโจมตีไปเลย1ที โอ้โหดันมาป้องกันอีก เอ้ย ตอนนี้เขามี3แต้มแล้ว เปลี่ยนตัวกินพืชมาแล้ว ไม่ตี เราเปลี่ยนตัวสไปโนแรปเตอร์ แล้วก็โจมตีเลยไป2แต้ม ไป โอเคไปนอนโอ้แต่มันเอาไปชาร์จ1เป็นไปได้สูงว่าสไปโนแรปเตอร์รอบนี้เราจะนอนเพราะมันมี4แต้มมันครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย โอเคมันตีมา4เลย รอบแรกเราเสียไป1ตัวแล้วนะครับ นกเพเล ปิดฉากรอบแรกซะ4แต้มไป นอนซะเรียบร้อยรอบแรกชนะไปนะครับแต่เสียเจ้าสไปโนแรปเตอร์ไปตัวหนึ่งเราก็จะเหลือ4ตัวเนาะ โอเครอบที่2นะครับ เราก็ต้องใช้อินโดแรปเตอร์แหละ ตัวแรก ลงไปจัดการได้เลยแล้วก็นก ซาโม เจ้านกซาโมแล้วก็นกเพเล มา รอบที่2จะเสียตัวไหม เราโจมตีเลย1แต้มไปนอน นอนซะโอเค เจ้าสเตโกเซราทอป เจ้านกทาเปของเขานะครับ มี2มันตีมา1นะ โอเคเข้านิดหน่อย เขาเหลือ1แต้มเราโจมตีนะป้องกันซะ ป้องกัน ดีมากไม่เอาไปชาร์จ นอนไปตัวที่2ตัวที่3เจ้านก เพเลของเขามี2ตีมา1นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลย3แต้มไป เข้า2ไปนอนซะเรียบร้อยรอบนี้ไม่เสียตัวเลยสักตัวนะครับแต่อินโดแรปเตอร์โดนตอดไปนิดหนึ่ง ตอนนี้รอบที่3แล้ว มา ก็ต้องอินโดแรปเตอร์ก่อน แล้วก็ซาโม ก็ต้องนกซาโมเนาะแล้วก็นกเพเลปิดท้าย โหก็เจ้ากอโก้ไม่ได้ใช้เลยอะ เอามารอบ3เดี๋ยวเราก็จัดได้เลยนะ1แต้ม ไป1แต้มไปนอนซะ ไป นอน แต่ของเขาตัวต่อไปเนี่ยครึ่งบกครึ่งน้ำมันจะตีเรา2แต้มเลยไหมอย่าเพิ่งตีก็ดีนะเก็บไปชาร์จก่อน โอ้โหมันตีมา2เลยอะ เอ้ย เราขอเปลี่ยนตัวเจ้านกซาโมเลยลงมาจัดการเขา1แต้ม เพียงพอไปนอนซะ ไป นอน โอเคตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ เจ้านกทาเป มี2ตีมา2ด้วย โอเคลดนิดหน่อย เดี๋ยวก็ปิดฉากได้เลยรอบที่3ใส่3แต้มไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ผ่านไปแล้วนะครับรอบที่3ของการนั่ง gyrosphere ต่อสู้กับไดโนเสาร์ รอบที่4มา ครึ่งบกครึ่งน้ำโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องเจ้านกซาโมก่อนเลย จิกเขา แล้วก็อินโดแรปเตอร์นั่นแหละ โอ้โหแต่เขาครึ่งบกครึ่งน้ำต้อง2ตัว เราก็โจมตีก่อนเลย1แต้มไป นอนไปซะเจ้าคูลา ตัวที่2อย่าเพิ่งโจมตี ได้ไหม2แต้ม ไม่ทำอะไรนะครับ เปลี่ยนตัว แล้วก็ ป้องกันไว้นะ เขาป้องกัน2ดีมากตอนนี้เขายังคงมี2แต้ม เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะ แล้ว ไม่ตีเลยอ่ะ เราเอานก เพเล มาชาร์จ โอเค แล้วก็ชาร์จ2เลยมา ตอนนี้เขามี4แต้มอ่ะ จะยังไง เปลี่ยนตัว แล้ว ตีไหม ตีมา2โอเค ยังไม่นอน เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนตัวอินโดแรปเตอร์ลงมา จัดการเขาแล้วอินโดก็นอนนะดีอย่างนี้ ใส่ เผื่อไปแล้วก็ต้องชาร์จเลยนะ เพราะอินโดแรปเตอร์นอนแน่นอนอ่ะตัวต่อไปเขาครึ่งบกครึ่งน้ำ3แต้มเขาเก็บไปชาร์จด้วย โอเคครับเจ้าเออยอฟตัวสุดท้ายในรอบที่4มี5แต้ม มันก็ใส่มา3เหลือ2นะไม่เป็นไรอินโดแรปเตอร์นอนไป เจ้านกซาโม ลงมา ก็ จัดเลย6แต้มไป6แต้มไป นอนซะเรียบร้อยรอบที่4เสียไปอีก1ตัวนะครับพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ตอนนี้เราไม่มีตัวกินเนื้อใน มาท่องเที่ยวใน gyrosphere แล้วนะรอบที่5มา อย่างนี้เดี๋ยวเราเอานก เพเลไปตัวแรก ซาโมแล้วก็ก๊อกโก้โอเค ดีนะรอบสุดท้ายเขามีกินเนื้อต้อง2ตัว ไม่น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวเพเลก็ชาร์จก่อนเลยตุยแน่นอน ของเขามี2น่าจะตีมา2แหละ ตีมา2นะครับ เราก็นอน นกซาโม ลงมา ก็จัดเลย แล้วก็ต้อง ชาร์จเลย1แต้ม ไป2แต้มไป นอนซะเจ้าคูลา อินโดมินัสเล็กของเขานะครับ มี2แต้ม แล้วตีมา2ด้วย โอเคไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็ใส่ คืนไป แล้วก็ชาร์จเลยไป2แต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าบาริโอนิก มี3แต้ม เต้าตีมา1เอ้ายังไม่นอนนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวจัดการเลยไม่ต้องถึงมือเจ้ากอโก้6แต้มไป นอนซะ ฝับเรียบร้อย ชนะไปทั้ง5รอบนะครับในการเล่น gyrosphere เนาะ นี่รับซอง จะได้ เจ้าอลังกาซอรัสนะครับเป็นตัวไฮบริดระดับ common นะโอเคก็ดี แต้ม JW 95คูณ2นะครับ190เยี่ยม โอเค ก็ รับภารกิจรายวัน รับอีก โอเคเรียบร้อย นะครับ มี DNA บอสนะ ช่วงนี้เกมก็อัปเดตใหม่เนาะก็เอา พวก gyrosphere เนี่ยมาอยู่ในแพ็ครายวันแล้วสำหรับแพ็คที่พี่ตีก็มันก็ไม่ต้องเสียเงินเขียวในการเข้าไปตีนะครับแต่อีกแพ็คหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินเขียว300เนาะก็น้องๆใครอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับแล้วก็ มันก็จะได้ตัวไฮบริดด้วยนะแจกตัวค่อนข้างจะดีโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ